โอเคมาครับรถเร็วได้ที่หนึ่งศูนย์เจ็ดสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ไปทางนี้เด่นชัยครับสถานีหนึ่งศูนย์เจ็ดนี้ออกบางนาไปแล้วไปจอดที่ตะพานหิน พิจิตร พิษณุโลก หนองตมพิสัยท่าสักอุตรดิตถ์ศรีอาจไปทางที่เด่นชัยครับ วันนี้ช้านิดเดียวนะครับต้องขออภัยนะครับที่ไม่ได้ถ่ายขบวนสิบนะ จะเอารถด่วนท่านหนึ่งครับไว้ถ่ายวันพุธนะ
นอนได้แล้วมั้ง
<laughs> ยังเลยสวัสดีครับ <laughs> ถ่ายทุกวัน ถ่ายทุกวัน ถ่ายทุกวัน
เวลาทำอย่างอื่นดีกว่ามั้งน้อย
<laughs>
พ่อแม่แพ็คของทำกันบ้าน
ดี เค นะครับ อ่า สี่ห้าสามแปด
ที่นี่สถานีบางมูลนากที่นี่สถานีบางมูลนาก ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีบางมูลนากโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน ที่นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถครบถ้วนถูกต้องไหมนะครับ ขบวนรถเชื่อมชานชาลาทางที่หนึ่งในขณะนี้เป็นรถเร็วเที่ยวขึ้นขบวนที่หนึ่งศูนย์เจ็ด รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีชัย มีผู้โดยสารแล้วขึ้นที่นั่งภายในขบวนรถเรียบร้อยแล้วนะครับ
ไป
ขบวนรถที่ออกจากสถานีบางนาไปแล้วจะยกส่งผู้โดยสารที่สถานีตะพานหิน สถานีพิจิตร สถานีพิษณุโลกเป็นสถานีไปตามลำดับครับ
เหมือนต้นท้ายน่าจะพ่วงต้องรอหนึ่งวัวแล้วครับมาหนึ่งศูนย์เจ็ด โอเคมานามโอเค